สวัสดีทุกคนนะฮะ ก็รอสักพักนะ ทุกคน อยากเห็นผมเล่นใช่ไหม แต่ถ้าผมไม่ค่อยได้ลงคลิปหรอกครับ ผมจะเล่นซะส่วนใหญ่นะ ถ้าทุกคนอยากเห็นผมเล่นนะ ให้ดูจากช่องนี้เลย เห็นไหม เห็นช่องนี้ไหม เห็นช่องนี้ไหมครับ ปุ๊บปุ๊บ เข้าไป
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาเล่นเกม Map Fish อีกแล้วใช่ไหม โอ้ เดี๋ยวเราจะมาโชว์ปลากันนะ เรามาดูปลากันว่าที่ปลาที่แบบ FC ให้มาเนี่ยมีปลาอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาโชว์กันนะ เออ มาโชว์กัน ดูของตัวแรก ตัวอะไรเนี่ย
นี่ผมนะ นี่ผม นี่ผม เห็นไหม เห็นตัวผมไหม นี่ทุกคนอยากดูนะ ก็มาดูช่องนี้นะ เขาลงคลิปทุกวันเสาร์อาทิตย์ แต่บางวันเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้ลงนะ ไม่ได้ลง ไม่ได้ถ่ายคลิปนะ
นี่ เอาตัวนี้ก่อน จักรพรรดิแห่งความว่างเปล่า ดูตัวปากจักรพรรดิแห่งความว่างเปล่า ดูนี่ นี่ มีสามตาด้วย นี่ดูครับ นี่ดูนี่ นี่ อ๋อ เห็นป่ะนี่
โอเค แค่นี้แหละทุกคน บ๊ายบายละ จบแล้วครับ